สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราก็กลับมาพบกับทางช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเรา มีวิธีการทำข้าวอบกุนเชียงมาฝากค่ะ รับรองว่าเป็นเมนูที่ถูกใจคุณหนูๆหรือว่าทุกคนในครอบครัวแน่นอนค่ะ จะมีวิธีการทำและส่วนผสมเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือส่วนประกอบทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะ ประกอบไปด้วยกุนเชียง เห็ดหอม ข้าวหอมมะลิกลางปี ต้นหอม กุ้งแห้ง แครอท ผักสามสี แปะก๊วย ขิง กระเทียม แล้วก็พริกไทยค่ะ ในขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะมาหั่นส่วนประกอบกันก่อนนะคะ กุนเชียงในวันนี้เราใช้ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เดี๋ยวเราจะหั่นเป็นสองแบบนะคะ แบบแรกที่เราหั่นนี้เป็นแบบแว่นๆ เพื่อใช้ตกแต่งหน้าของข้าวอบกุนเชียงกันค่ะ และถัดมาแบบที่สอง เราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หั่นแบบเป็นลูกเต๋านะคะ นำไว้สำหรับใช้หุงพร้อมข้าวค่ะ หั่นให้ได้แบบนี้เลยค่ะ ถัดมาเดี๋ยวเราจะหั่นขิงอ่อนกันค่ะ ในวันนี้เราใช้ขิงอ่อนในการทำข้าวอบกุนเชียง เพราะว่าถ้าเราใช้ขิงอ่อนเนี่ย พอเราหุงเสร็จแล้วเราสามารถทานพร้อมกับข้าวได้เลยนะคะ หั่นให้ได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณตามในคลิปเลยค่ะ พอเราหั่นขิงเสร็จเรียบร้อยนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเราก็จะมาสับกระเทียมกันค่ะ ถัดมาเราจะมาหั่นเห็ดหอมกันค่ะ เห็ดหอมก็หั่นให้ได้ออกมาเป็นชิ้นเล็กๆ รูปทรงเต๋านะคะ แล้วพอเราหั่นส่วนประกอบของเราครบแล้วนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเราไปล้างข้าวกันค่ะ ในวันนี้เราใช้ข้าวทั้งหมดสองถ้วยนะคะ ใช้ถ้วยอะไรตวงก็ได้ แต่ถ้าใช้ถ้วยนั้นตวงข้าวแล้วก็นำถ้วยนั้นไปตวงน้ำตอนหุงด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดข้าวให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเราจะพักข้าวไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ ถัดมาเรามาทอดกุนเชียงกันค่ะ ส่วนนี้ก็คือส่วนที่เราหั่นแว่นไว้เพื่อที่จะนำไปตกแต่งหน้าของข้าวอบกุนเชียงนะคะ เราไม่ทอดนานนะคะ เราเอาแค่เขาเหลืองเล็กน้อยก็พอแล้วค่ะ นี่ค่ะ พอได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะตักขึ้นเลยนะคะ ถัดมาเดี๋ยวเราจะเจียวกระเทียมกันค่ะ กระเทียมเราจะเจียวจนเขาเหลืองและหอมเลยนะคะ พอกระเทียมของเราเหลืองหอมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่กุนเชียงที่เราหั่นเต๋าไว้ค่ะ ใส่ลงไปผัดเลยค่ะ พอกุนเชียงของเราเหลืองสวยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเทน้ำมันออกค่ะ เราจะเหลือไว้นิดหน่อยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะก็พอ เสร็จแล้วใส่เห็ดหอมลงไปผัดเลยค่ะ พอเราใส่เห็ดหอมลงไปแล้ว ถัดมาเดี๋ยวเราจะตามด้วยกุ้งแห้งค่ะ กุ้งแห้งก่อนที่เราจะนำมาผัด ให้เรานำไปแช่น้ำก่อนนะคะ ถัดมาก็ตามด้วยขิงเลยค่ะ พอเราใส่ขิงลงไปแล้ว ก็ตามด้วยแปะก๊วย ผักสามสีและแครอทค่ะ เดี๋ยวเราจะผัดทุกอย่างให้สุกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปปรุงเครื่องในหม้อหุงข้าวกันค่ะ ถัดมาตามด้วยต้นหอมหั่นท่อนค่ะ และพอเราใส่ต้นหอมลงไปแล้วนะคะ ถัดมาเราก็จะใส่ข้าวที่เราได้ล้างและทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำแล้ว ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ พอส่วนประกอบเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนถัดไปเราจะนำไปหุงกันค่ะ ก่อนที่เราจะใส่ข้าวที่เราผัดลงไปในหม้อหุงข้าวนะคะ ให้เราใส่น้ำแช่เห็ดหอมลงไปก่อนหนึ่งถ้วย ที่เราใส่ก่อนเพื่อกันไม่ให้ก้นหม้อร้อนเกินไป ถ้าก้นหม้อร้อนเกินไปจะทำให้ก้นหม้อเสียนะคะ ในสูตรนี้เราจะใช้น้ำแช่เห็ดหอมทั้งหมดสามถ้วยนะคะ แต่ตอนนี้เราใส่ลงไปหนึ่งถ้วยแล้ว ก็ให้เราใส่ข้าวที่เราผัดใส่ลงไปในหม้อหุงข้าวเลยค่ะ พอเราใส่ข้าวลงไปแล้วนะคะ ถัดมาเราก็จะใส่น้ำแช่เห็ดหอมถ้วยที่สองค่ะ ตามด้วยถ้วยที่สามเลยค่ะ ใส่เต็มถ้วยเลยนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ ถัดมาเราจะมาปรุงรสกันค่ะ เราใส่พริกไทยลงไปหนึ่งช้อนชา น้ำตาลสองช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมสองช้อนโต๊ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะ และถัดมาเป็นผงปรุงรสใส่ปลายช้อนนะคะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราสามารถชิมน้ำได้นะคะ ถ้ารสชาติพอใจแล้วก็นำไปหุงได้เลย แต่ถ้ารสชาติยังไม่พอใจก็สามารถปรับเพิ่มรสได้ตามใจชอบเลยนะคะ และก่อนนำไปหุงเดี๋ยวเราจะโรยงาคั่วลงไปเล็กน้อยค่ะ และแต่งหน้าด้วยกุนเชียงหั่นแว่น แครอท และเห็ดหอมค่ะ และพอเราแต่งหน้าเป็นที่ชอบดีแล้วก็นำไปหุงได้เลย ขั้นตอนการหุงสามารถหุงในหม้อหุงข้าวธรรมดาแล้วกดปุ่มหุงได้ตามปกติเลยนะคะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนำไปหุงกันค่ะ และตอนนี้ข้าวอบกุนเชียงของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สีสันสวยงามน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ข้าวเรียงตัวเป็นเม็ดสวยงามมากๆค่ะ นอกจากอร่อยแล้วก็ยังได้คุณค่าทางโภชนาการด้วยนะคะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับข้าวอบกุนเชียงจากทางช่องขายดี Channel ของเราค่ะ สูตรนี้รับรองว่าทำทีไรก็เป็นที่ถูกอกถูกใจทุกเพศทุกวัยแน่นอนค่ะ ยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ